สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ กลับมาพบกันกับเอิญเช่นเคยเลยสำหรับวันนี้เอิญมากับรถ 5 ประตูนะคะ Mazda CX30 นะคะ 2.0 ตัว C เกียร์ออโต้ได้รถปี 2021 จดปี 2022 เลย ตัวรถคันนี้เป็นรถบ้านด้วย ใครที่กำลังตามหาหรือสนใจอยากนัดมาดูรถนะคะ ร้านตั้งอยู่ที่เสรีไทย 70 มีนบุรีกรุงเทพเปิดทุกวัน 9 โมงจนถึง 6 โมงเย็นเลย วันนี้นะคะเอิญก็จะพาลูกค้ามาชมรีวิวรถของคันนี้กันนะคะ ใครที่กำลังสนใจนะคะ โทรหาเอิญได้ผ่านเบอร์โทร 0971693884 ได้เลย ก่อนรับชมคลิปนี้เอิญฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะ เดี๋ยวเอิญพามาดูนะคะ body ภายนอกแล้วก็ภายในตัวรถของคันนี้กันเลย ไปชมคลิปกัน ในส่วนของราคารถคันนี้นะคะ ตั้งขายอยู่ที่ 655,000 บาทนะคะ ที่สำคัญตัวรถนะคะ แถมฟรีช่วยเหลือฉุกเฉินให้ฟรีอีก 1 ปีด้วย ตัวรถรับประกันหลังการขายให้นะคะ รับประกันเครื่องเกียร์เครื่องยนต์ระบบแอร์ระบบไฟดูแลให้ด้วยนะ ใครที่สนใจนัดมาดูรถได้นะคะ เลขไมล์ตัวรถคันนี้อยู่ที่ 88,000 กิโลเมตรเท่านั้นเอง พามาชมตัวรถกันเลยนะคะ ไฟด้านหน้าตัวรถเป็นแบบโปรเจคเตอร์สวยๆ แบบนี้ กระจังด้านหน้านะคะ เขาเป็นแบบรังผึ้งนะ สีดำนะคะ ทะเบียนรถก็สวยๆ แบบนี้เช่นเดียวกันนี่ รถตัวนี้เริ่มต้นที่ฟรีดาวน์ค่างวดอยู่มา 13,000 บาท เริ่มต้นฟรีดาวน์นะคะ นี่เลย มีไฟ daytime มาให้เรียบร้อยเลยนะ ถัดมาเรามาดูตัวแม็กกันบ้างนะคะ คันนี้เป็นแม็กสีเทาหัวน็อต 5 รู ได้ยาง 215/65 นะคะ R16 นี่สวยมากเดิมๆเลย ได้ยางปี 2021 นะคะ สัปดาห์ที่ 1 ตัวนี้มีไฟเลี้ยวกระจกมองข้างมาให้ด้วย มีไฟเลี้ยวกระจกมองข้างติดฟิล์มมาให้เรียบร้อยรอบคันนะคะ แล้วก็ควบคุมการใช้งานนี่ เพียงเรานะคะหย่อนมือไปกุญแจรถอยู่ในกระเป๋านะคะคันนี้ก็เปิดมาให้เรียบร้อยนี่เลย แผงประตูด้านข้างนะคะเขามาพร้อมกับ ตัวล็อกรถปลดล็อกนะคะ แล้วก็กระจกพับไฟฟ้าปรับไฟฟ้า กระจกบานเลื่อนออโต้ทั้ง 4 บานเลยนะ มีรายละเอียดต่างๆนะคะ โครงสร้างเม็ดอาร์คนะคะ เดิมๆให้เห็นกันเลยว่ารถสภาพสวยเกรด A นะคะ รับประกันโครงสร้างให้ไม่มีชนหนักจมน้ำไฟไหม้ไม่ตัดต่อเลขเครื่องเลขถัง ถ้าลูกค้าไปตรวจสอบแล้วมีเอกสารยืนยันทางเต็นท์ยินดีซื้อคืนนะคะ ตัวนี้มาพร้อมพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันทั้งสองฝั่ง ออปชันนะคะ i-stop แบบนี้เลย นี่สวยมากเดิมๆ ตัวเบาะสามารถเซ็ตได้ด้วยนะคะ สำหรับเบาะคันนี้นะคะได้เป็นเบาะหนังปรับไฟฟ้านะคะ นี่ทรงสปอร์ตเดินด้ายตะเข็บนะคะ ออกสีน้ำตาลเข้มแบบนี้เลย สวยเดิมเลยนะ นี่เลย ใครที่ตามหาหรือว่าอยากมา test drive นะคะ ร้านตั้งอยู่ที่เสรีไทย 70 มีนบุรีกรุงเทพเปิดทุกวัน 9 โมงจนถึง 6 โมงเย็นเลยด้วย พื้นที่ด้านหลังเขากว้างมากๆ มีแอร์หลังมาให้ด้วยนะคะ มีพนักอิงไหล่มาให้เรียบร้อยเลย นี่วางแก้วน้ำได้อีก 2 จุดนะคะเผื่อลูกค้าเอาไปต่างจังหวัดนะคะคันนี้ก็ถือว่าเป็นตัวเลือกที่ดีสำหรับรถครอบครัวที่กำลังตามหาอยู่นะคะรถสวยแบบนี้เลย โครงสร้างรายละเอียดต่างๆเม็ดอาร์คนะคะ นี่แกะให้ดูกันเลยนะคะว่ารถเดิมๆแบบนี้เลย ไม่มีกลับสีมานะคะ รถสวยแบบที่เห็นเลยนะ คันนี้เขาเป็นตัวแฮชแบ็ก5ประตูนะคะสำหรับด้านท้ายไฟท้ายเป็นแบบ LED นะคะ มีสปอยเลอร์หลังมาให้ สีดำตัดกับตัวรถได้สวยมากๆนะคะ มีไฟเบรกดวงที่ 3 มาให้เรียบร้อยเลย ทะเบียนรถก็สวยนะคะ โลโก้ด้านหลังอยู่ครบ ไฟทับทิมคู่หลังอยู่ครบนะคะ นี่ รถเขาสวยนะคะ ลูกค้าขาสีเขาก็ประมาณนี้แบบที่เห็นในคลิปเลยนะ ตัวนี้เขาเป็นสีเทานะคะ ตัดด้วยสีดำด้านแบบนี้สวยจริง ฝาท้ายเอิญอยากเปิดให้ดูแต่พื้นที่ค่อนข้างแคบนิดนึงนะคะ ตัวนี้ก็เป็นแฮชแบ็ก5ประตูมีที่ปัดน้ำฝนมาให้เรียบร้อยแบบนี้เลย สภาพกริบเลยนะคะคันนี้ ด้านในตัวรถ ฝั่งด้านซ้ายให้เห็นรายละเอียดโครงสร้างกัน นี่เม็ดอาร์คอยู่ครบแบบนี้เลยนะ สวยๆเลยนะคะ เดิมๆแบบนี้เลย ใครที่แบบว่าชอบรถเดิมๆ สวยๆ แบบเดิมๆนะคะ รับประกันหลังการขายก็คันนี้เป็นตัวเลือกที่ดีมากๆ นี่เลย ให้ดูกันเลยทั้ง 4 มุมเลยนะคะ เม็ดอาร์คนะคะบริสุทธิ์ใจนะคะ เปิดให้ดูกันเรียวๆแบบนี้เลย เม็ดอาร์คอยู่ครบแบบนี้เลยนะ ใครที่แบบเป็นสาวกมาด้านะคะคันนี้แบรนด์รอง แต่ถ้าถามว่าตัวเลือกตัวนี้เป็นตัวเลือกที่ดีไหม ถือว่าช่วงล่างอ่ะเขาหนึบจริงๆนะคะ ใครที่แบบใช้มาด้ามาอยู่แล้วคันนี้ก็ถือว่าสวยๆเลยนี่ สำหรับลูกค้านะคะ หรือแบบอยากขยับนะคะ เป็นรถประมาณนี้นะคะ ของเอิญก็รับเทิร์นด้วยนะ อยากนัดมาดูรถคันนี้นะคะ ก็สามารถติดต่อหาเอิญได้ผ่านเบอร์โทร 0971693884 ได้เลย เดี๋ยวเอิญพาไปชมนะคะ ออปชั่นภายในและลองสตาร์ทรถให้ดูกันนะคะ บอกเลยว่าคันนี้เครื่องเขาเงียบจริงๆ เดี๋ยวเอิญลองไปเล่นออปชั่นภายในรถกัน ไปดูกันเลย พามาดูภายในกันนะคะ เพียงเราเหยียบเบรกกดปุ่ม start นะคะ แบบนี้ได้เลยนะ บอกเลยว่า เนี่ยเครื่องเขาเงียบมาก ตัวแอร์นะคะคันนี้เขาเป็นแอร์ปรับออโต้ด้วย นี่เลยแอร์ปรับออโต้นะคะ ปรับขึ้นปรับลงก็ได้เช่นเดียวกันนี่ รถพัดลมนะคะ เขาสามารถแบ่งแอร์นะคะ ซ้ายขวาได้ด้วยนะคะ ลูกค้าขาบอกเลยว่าดีมากๆ เพราะว่าแบบเผื่อฝั่งซ้ายร้อนฝั่งซ้ายหนาวอย่างเงี้ยนะคะคันนี้ก็สามารถที่จะปรับได้ด้วย ตัวรถนะคะเขาก็จะมาพร้อมกระจกแล้วก็มีตัวนี้นะคะ ที่คาด belt นะขึ้นแบบนี้เลย มาพร้อมกับตัวไฟนะคะ เป็นแบบ LED สีขาวเลยด้วย รถคันนี้เขาแบบครบจริงมีที่ใส่แว่นตาด้านบนมาให้เรียบร้อยเลยนะ ที่บังแดดนะคะ มาพร้อมกระจกแบบเลื่อน มีไฟนะคะส่องสว่างสีขาวแบบนี้เลยนะ แต่งหน้าสวยแน่นอนคันนี้ นี่ซ้ายขวาเลยนะคะ คุณลูกค้าขานี่ไฟติดนะคะ ซ้ายและขวาเลย หน้าปัดตัวรถประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็คือจะมีแจ้งเตือนนะคะ ประมาณว่าน้ำมันตัวรถนะคะใกล้จะหมดนะ แล้วก็มาพร้อมเลขไมล์ตัวรถอยู่ที่ 88,356 กิโลเมตรนะคะ รถสวยสภาพเกรด A รถไมล์น้อยเลย พวงมาลัยเป็นแบบมัลติฟังก์ชันทั้งซ้ายและขวาเลยนะ นี่ออปชันนะคะต่างๆ อยู่ครบกระจกนะคะออโต้ทั้ง 4 บาน มีตัวกันกดล็อกเด็กด้วย ครบเลย ตัวรถมาพร้อมกับเกียร์นะคะ เป็นเกียร์ออโต้แบบถุงออปชันนะคะ สามารถตั้งค่าแบบนี้ได้ด้วย เชื่อมต่อบลูทูธได้นะคะ แล้วก็ FM AM ก็ได้เช่นเดียวกัน นี่ คันนี้สวยมากนะ ลูกค้า นี่เลย แล้วก็เกียร์ต่างๆ โหมดสปอร์ตนะคะ เบรกมือนะคะ ไม่ต้องชักขึ้นชักลงแล้ว เพราะว่านี้เป็นแบบกดปุ่มเลยนะ เพียงเราเหยียบเบรกนะคะ เขาก็สามารถที่จะกดปุ่มได้ ที่อิงไหล่นะคะ เขามีพื้นที่เก็บสัมภาระถือว่าเยอะมากๆ ถ้าเกิดเราไม่ได้ใช้งานเราปิดแบบนี้นะคะ แล้วก็มีแบบ ที่อิงไหล่อะไรอย่างเงี้ย นี่เลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้นะคะ ปรับองศาได้ที่ตามต้องการเลย สภาพเบาะไม่ชำรุดเลยนะ ให้เห็นกันนี่เดิมๆนะคะ เบาะด้านหลังเรามองจากด้านนี้นะคะ ก็ถือว่าโอเคมากๆ คันนี้เขาก็ถือว่าเป็นรถที่น่าใช้งานอีกหนึ่งคันตัวเลือกที่ดีมากๆเลย สภาพภายในก็จะประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเอิญพาไปชมในส่วนของตัว ห้องเครื่องยนต์นะคะคันนี้กันบ้างดีกว่า เดี๋ยวเราไปชมห้องเครื่องยนต์กันเลย สำหรับตัวห้องเครื่องยนต์คันนี้นะคะ เป็นเครื่องยนต์เบนซิน 2.0 นะคะ ดูให้ดูในส่วนตัวห้องเครื่องกันเลย นี่ฝาครอบเครื่องเดิมๆนะคะ มาแต้มสีจากโรงงานก็ยังอยู่ครบ ให้เห็นตัวเครื่องกันเลยนะคะ ตัวนี้ไม่มีคราบน้ำมันไหลเยิ้มรั่วซึมนะคะ หัวน็อตที่ฝากระโปรงเดิมๆไม่มีขยับไม่มีถอดนะ แผ่นกันความร้อนนะคะ ก็อยู่ครบแบบนี้เลยนะ นี่สวยมากสภาพดีเลย น็อตนะคะทางด้านซ้ายและด้านขวาไม่มีไขไม่มีถอดใดๆนะคะ มาแต้มสีจากโรงงานก็ยังอยู่นะคะ ให้เห็นกันเลย ห้องเครื่องยนต์นะคะ ไม่มีคราบน้ำมันไหลเยิ้มรั่วซึม หัวน็อตเดิมๆไม่มีไขไม่มีถอดนะคะ นี่สติกเกอร์ต่างๆ ก็ยังอยู่ครบเลย นี่เลยประมาณนี้นะคะ สำหรับลูกค้าที่สนใจคันนี้นะคะ สามารถมาดูรถได้ที่เสรีไทย 70 มีนบุรีกรุงเทพเปิดทุกวัน 9 โมงจนถึง 6 โมงเย็นเลย ราคาตัวรถตั้งขายอยู่ที่ 655,000 บาท เริ่มต้นที่ฟรีดาวน์นะคะ ค่างวดตัวรถนะคะอยู่มา 13,000 บาทนะ ใครที่สนใจโทรหาเอิญได้ผ่านเบอร์โทร 0971693884 ได้เลย ไว้จะมาอัปเดตนะคะ รถสวยๆให้กับทุกคนได้รับชมกันอีก นี่ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เอิญด้วยนะ เดี๋ยวเอิญมาอัปเดตนะคะ รถสวยๆแบบนี้ให้ทุกคนได้ชมกันอีกไว้เจอกัน สวัสดีค่ะ